เป็นไงครับเพื่อนๆ หลังจากเมื่อวานเปิดจอง iPhone สิบเจ็ด ไปแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ผิดจากความคาดหมายที่ผมคิดไว้นะสำหรับตัว iPhone สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max นะ สิบเจ็ด Pro Max ก่อนเลยเนี่ยหมดตั้งแต่แรก ๆ แล้วก็คือสี Cosmic Orange นะครับ สีโปรโมทเขาอะ ลองมาก็พวก สิบเจ็ด Pro นะครับ แล้วก็ไล่มาด้วย iPhone สิบเจ็ด ที่ผมบอกตั้งแต่แรกว่าเป็น iPhone ที่แบบโคตรคุ้มค่าราคาก็คือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ได้สเปคดีราคาไม่แพงนะครับ storage สองร้อยห้าสิบหกกิกในในใน storage เริ่มต้นที่ผมว่าเออมันคุ้มจริง ถ้าเทียบกับปีก่อนนะที่เริ่มต้นที่ ร้อยยี่สิบแปดกิกในราคานี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าอยากได้ สองร้อยห้าสิบหกกิกก็ต้องเติมเพิ่มอีกประมาณ สี่พัน วันนี้ไม่ต้องเติมได้ สองร้อยห้าสิบหกกิกเลยตั้งแต่แรก iPhone สิบเจ็ด ก็เลย ถือว่า work นะครับในมุมมองผมนะ แล้วก็สีเขียวหมดตั้งแต่แรกครับ <laughs> แต่ว่าถ้าใครไปจองกับ Apple ยังมีอยู่นะ บอกก่อนยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ตัว สีอื่น ผมยังเห็นมีอยู่นะ ในฝั่งของ Operator ก็ยังมีอยู่นะครับ แต่สิ่งที่ไม่ได้เกินกว่าความคาดหมายที่ผมคิดไว้ก็คือ iPhone Air ครับ ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า มันคือแฟชั่นนะครับก็ด้วยจากราคาที่แบบตั้งมา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ทั้งที่จริงๆ สเปคเนี่ย ถ้าถามผมคือแบบไม่ work อ่ะ เอาง่ายๆก่อนเลยกล้องที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ในส่วนของตัวกล้องเลนส์ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Fusion Camera มีแค่เลนส์เดียว มีแค่เลนส์เดียว ขาย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แพงไปไหมในความรู้สึกผม ผมว่าไม่ work นะครับ หรือแม้กระทั่ง ซี พี ยู เอ สิบเก้า Pro ที่เพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย โอ้โห ตัวเดียวกัน iPhone สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max มันคนละตัว มันถอด จี พี ยู ออกนะครับ จี พี ยู มันเหลือ ห้า แกน ในขณะที่ เอ สิบเก้า Pro เอ่อที่อยู่ใน iPhone สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max นั้นเป็น จี พี ยู ขนาด หก แกน เป็นไง นี่ยังไม่นับนะว่าจริงๆ แรมข้างในมันเท่าไหร่นะ อันนี้มันยังไม่เห็นไง มันยังไม่มีการ teardown ของตัว iPhone สิบเจ็ด ทั้งซีรีส์ก็ iPhone Air ยังไม่เห็น เพราะไม่งั้นเราจะเห็นรายละเอียดที่มากกว่านี้นะครับ ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ย แรมเนี่ยมีเท่าไหร่กันแน่ เออ ถูกไหมบ้างก็บอกว่า แปด บ้างก็บอก สิบสองสำหรับตัว iPhone สิบเจ็ด Pro Pro Max ไม่รู้ ยังไม่รู้ รอครับ วันรับมอบเครื่องแล้วก็น่าจะมีการ teardown กันแล้วล่ะคราวนี้นะครับ teardown ก็คือแกะเครื่อง ทีนี้ถ้าถามผมในการมาคราวนี้ของ iPhone Air นะครับ เราเรียก Air นะไม่เรียก สิบเจ็ด Air นะครับ มัน เน้นความบาง ซึ่งผมเข้าใจว่าเออมันก็บางแหละตั้งแต่ที่ iPhone เคยทำมา ผมก็เบื่อคำนี้ของโฆษณา Apple นะ พูดประจำอ่ะ บางที่สุดที่เคยทำมาดีที่สุดที่ Apple เคยมีมาอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ฝั่ง Android เขามีกันมาหมดแล้ว ถ้าถามผมผมเฉยมากกับเรื่องนี้ นะครับ ทีนี้ ถามว่าการมาคราวนี้ของ iPhone Air เนี่ย บาง ห้าจุดหก มิล ถามว่าบางที่สุดในตลาดไหม เอาจริงๆไม่ครับ ฝั่ง Android พวกจอพับเวลากางออกมา สี่จุดสี่ มิล เท่านั้นเองที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ มันบางกว่ากันเยอะ แต่ถามว่าคราวนี้ Apple มาบางเพราะอะไร ในส่วนตัวผมนะ ผมเข้าใจว่าเป็นการชิมลางในการที่กำลังจะเปิดตัว iPhone ที่เป็นจอพับ อาจจะได้เจอกันปี สองพันยี่สิบเจ็ด ข่าวเขาว่ากันมาประมาณนั้นนะ อาจจะได้เห็น iPhone จอพับ แต่ iPhone จอพับจะไม่ได้ทำมาลักษณะเป็นแบบพับแบบ clamshell เหมือนพวกไอ้ Samsung Z Flip อะไรเงี้ยไม่ใช่นะ iPhone จะทำคล้ายๆกับ Z Fold นะครับ ก็คือเป็นการบานพับแบบพับหนังสือ นั่นคือสิ่งที่ คาดว่าน่าจะมี ยังไงผมเข้าใจว่ามันก็ต้องมีอ่ะเพราะเทคโนโลยีมันดันเพื่อจะไปให้มันมีถูกปะ หลายๆคนก็เริ่มมาใช้โทรศัพท์จอพับ ผมเองยังใช้โทรศัพท์จอพับคุณพลเมียตามตามคลิปที่ผมเคยลงไปก่อนหน้านี้ก็คือ Honor Magic วี ห้า นะครับ ก็ใช้อยู่ ก็ก็ประทับใจ work พับบางกางได้จอใหญ่ work เลย นะครับ แต่ก็ต้องรอดูไปว่าสุดท้ายแล้ว iPhone จะทำยังไง เพราะฉะนั้นผมกำลังเชื่อเหมือนกันนะ ผมก็มีความเชื่อส่วนตัวเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้ว iPhone iPhone Air ที่ออกมาจอบางขนาดนี้ ส่วนหนึ่งอาจจะมาชิมลาง ว่า ผลตอบรับผู้บริโภคเป็นไงบ้าง แล้วก็การใช้งานสุดท้ายแล้วเป็นยังไงบ้าง ความร้อนสะสมเป็นยังไงบ้าง ผมบอกก่อนนะครับว่า iPhone Air เนี่ยช่องที่เหลืออยู่ข้างในของตัวเครื่องน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยมันบางได้ขนาดนั้นก็เพราะมีแบตเตอรี่ แล้วก็มีจอ เพราะฉะนั้นพื้นที่ระบายความร้อนผมบอกเลยว่าน้อยมากนะครับ ยังไม่ต้องคิดเลยว่าถ้าเอาไปเล่นเกมจะเกิดอะไรขึ้น ความร้อนสะสมมากๆ ส่งผลให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วนะครับทำให้ G ซี พี ยู จี พี ยู ทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ อาจจะเล่นแล้ว frame rate เร็วช่วงแรกๆ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงอาจจะ frame rate drop อะไรประมาณนี้นะครับ รวมไปถึงการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยมันเกิดความร้อนสะสม แล้วมันไม่มีที่ระบายความร้อน นั่นก็คือเหตุผลที่จะเจอ ที่สำคัญเลยคือ iPhone Air เนี่ยกรอบมันเป็น body ไทเทเนียม มันระบายความร้อนยากครับ มันระบายความร้อนแย่กว่าอลูมิเนียม ยี่สิบ เท่า เยอะมากนะครับ ฟังดูอาจจะรู้สึกแบบ หรอ แต่ Apple เคยพูดไว้ครับ Apple เคยพูดไว้ พอ Apple พูดว่าอะไร iPhone สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max วันนี้ย้ายมาเป็น body Unibody อลูมิเนียม เขาบอกว่ามันระบายความร้อนดีกว่าไทเทเนียม ยี่สิบ เท่า <laughs> ฟังแล้วรู้สึกไง ก็ใช่ครับ เมื่อก่อน iPhone ใช้อลูมิเนียม body มียุคนึงอ่ะเป็นพวก Pro Pro Max ใช้ Stainless Steel สามหนึ่งหก แอล วันนี้เปลี่ยนมาเป็นไทเทเนียม สุดท้ายแล้วก็กลับไปเป็นอลูมิเนียม เพราะว่าเขาต้องการจะระบายความร้อนให้มันดีขึ้น ใช้ Vapor Chamber มาช่วยระบายความร้อนใน iPhone สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max แล้ววันนี้ iPhone Air ไม่ได้พูดถึง เพราะฉะนั้น iPhone Air ไม่ได้พูดถึงหมายความว่าอะไร ก็ไม่มีระบายความร้อน ตัวเองกรอบเป็นไทเทเนียม เพราะต้องการความบางให้มีความแข็งแรง นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เจอแล้ว สุดท้ายไม่พอเขาเสริมความแกร่งด้วยอะไร Ceramic Shield เวอร์ชันสอง ในกระจกด้านหน้า ทนรอยขีดข่วนได้มากกว่าเดิม สาม เท่า ส่วนด้านหลังเป็น Ceramic Shield เวอร์ชันหนึ่ง ฟังแล้วมันเหมือนดีนะ แต่มันกักเก็บความร้อนครับ เพราะฉะนั้นกรอบไทเทเนียมระบายความร้อนก็ไม่ดี Ceramic Shield เสริมหน้าหลัง ร้อนเข้าไปอีก คิดภาพเองว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Apple อาจจะต้องออก patch มาแก้นะ ผมไม่รู้นะ เดา ออก patch มาแก้เพื่อให้การทำงานของ ซี พี ยู เนี่ยลด clock speed ลงเพื่อไม่ให้เกิดความร้อนเยอะเกินไป เชื่อผมไหมผมเดาไว้ รอดูแล้วกัน ผมไม่แน่ใจ แต่นี่คือเดา ส่วนสาเหตุของความบางผมบอกก่อนนะครับว่า Apple ย้ายวงจรโมดูลทั้งหมด ที่เป็นโมดูลหลักย้ายขึ้นไปอยู่ในกล้อง ฟังดูแล้วรู้สึกโหเจ๋งว่ะ เอางี้ก่อนผมพูดแบบนี้ก่อนการย้ายโมดูลของตัววงจรทั้งหมดขึ้นไปบนกล้องด้านบน มันหนาขึ้นถูกไหมเรามองแค่เพียงว่าจอมันบางตัวเครื่องมันบางแต่ตัวกล้องมันไม่ได้บางนะครับ มันไม่ได้บางผมมองว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบในส่วนตัวผมนะผมมองว่ามันเป็นการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปเพราะอะไร คุณย้ายวงจรไปเก็บที่กล้อง โมดูลหลักไปเก็บที่กล้องแต่ คุณต้องอยากได้ความบางถูกป่ะคุณก็เลยย้ายไปเก็บซึ่งจริงๆแล้วไอ้โมดูลกล้องที่มันหนาสำหรับยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นเนี่ยมันหนาแบบมีนัยยะและมันมีเหตุผลของมันก็คือ โมดูลกล้องมันหนา เซนเซอร์มันใหญ่ ทางยาวโฟกัสมันเยอะ มันเป็นเหตุผลจำเป็นที่ทำให้เครื่องมันหนาในส่วนของโมดูลกล้องซึ่งคนส่วนใหญ่ทำใจยอมรับได้ไปแล้ว แต่วันนี้ ในมุมมองผมมันถือเป็นการหลอกลวงนะในความรู้สึกผมนะ ความรู้สึกส่วนตัวนะเพราะอะไร เซนเซอร์มันเท่าเดิมอ่ะสี่สิบแปดล้านพิกเซลอ่ะคุณจะเอาหนาอะไรอ่ะทางยาวโฟกัสยี่สิบสี่มิล physical จริงห้ามิลกว่าเองนะอันนี้ทางยาวโฟกัสยี่สิบสี่มิลมันเป็นระยะเทียบนะครับแต่คุณแอบย้ายวงจรทั้งหมดขึ้นไปเก็บอยู่บนโมดูลกล้อง เพียงเพราะดีไซน์ ที่คุณบอกว่าเออมันบางที่สุดในความเห็นส่วนตัวผมผมแบบผมคิดว่าแบบนี้มันไม่ยุติธรรมอ่ะเพราะเพราะในกล้องของฝั่งยี่ห้ออื่นที่มันหนามันหนาเพราะโมดูลกล้องจริงๆมันไม่ได้หนาเพราะคุณแอบเอาอะไรไปใส่ในนั้น นะครับ ส่วนหนึ่งอีกที่เจออีกก็คือแบตเตอรี่มันน้อยนะครับในข่าวข้างในบอกว่าประมาณ สามพันหนึ่งร้อย กว่ามิลลิแอมป์ นะครับซึ่งน้อยมากนะในขณะที่ iPhone Pro Pro Max วันนี้เนี่ยมีข่าวว่าประมาณ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์ใกล้เคียง Android เข้าไปเลย แต่ Android ก็หนีไปแล้วนะตอนนี้อย่าง BlueVolt ของ Vivo หกพัน มิลลิแอมป์ สาเหตุที่เป็นแบบนั้นได้เพราะเขาใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับซิลิคอนคาร์บอน ตัวที่ผมใช้อยู่อ่ะ ก็เป็น ห้าพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์สำหรับ Honor Magic วี ห้า เพราะว่าใช้แบตเตอรี่ ซิลิคอนคาร์บอน เป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่งวันนี้ Apple ยังไม่ใส่ Samsung ก็ไม่ใส่นะครับ แต่ผมเข้าใจได้ว่ามันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ที่เขายังกลัวอยู่อันนี้ผมเข้าใจได้อันนี้คือผมเข้าใจได้เลยสำหรับแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นในเรื่องของแบตเตอรี่นะเขาเน้นความบางมันก็เลยใส่ความจุแบบเต็มไม่ได้ นั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ผมยอมรับได้นะอันนี้แต่โมดูลกล้องที่มันหนาขึ้นแล้วคุณแอบเอาวงจรที่เป็นโมดูลหลักเอาไปทิ้งไว้ในโมดูลกล้องอันนี้ผมรับไม่ได้ มันมีรูปภาพออกมาแล้ว ที่ออกมาในสื่อสาธารณะเพราะฉะนั้นผมยอมรับเลยว่า iPhone Air เป็นอะไรที่ผมแทบจะเรียกได้เลยว่าแบบ เกินไปไหม นะครับ แต่ในจุดที่ผมติงเนี่ยมันก็มีจุดดีนะก็คือ iPhone มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของ กล้องหน้านะครับวันนี้เขากล้องขยับขึ้นมาเป็นกล้องขนาด สิบเจ็ด ล้านพิกเซลไม่ใช่ สิบเจ็ด ล้าน สิบแปด ล้านพิกเซลจากเดิม สิบสอง ล้านนะครับแต่ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงก็คือขนาดของเซ็นเซอร์ เขาทำเป็นเซ็นเซอร์ขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับทำให้เราสามารถที่จะถ่ายโทรศัพท์แนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำอีก เวลาคุณจะถ่ายเซลฟี่นึกภาพนะถ่ายเซลฟี่ ถ่ายแนวตั้งเอาไปลงพวกอะไร short clip แล้วเวลาเราจะถ่ายแนวนอนเราอยากไปลง YouTube เราก็วางแนวนอนเพราะไม่งั้นพอเราไปถ่ายแนวตั้งแล้วไปทำแนวนอนมันจะถูก crop ภาพ วันนี้พอเซนเซอร์เป็นสี่เหลี่ยมสิ่งที่ได้ก็คือมันถ่ายแล้วเต็มเซนเซอร์แล้วเราก็ไปเลือกเองว่าจะเป็นแนวตั้งหรือจะเป็นแนวนอนฟังแบบนี้หลายคนจะอวยทันทีเลยโอ้โหผู้นำผู้นำ เป็นผู้นำมาก่อนจากผมพูดก่อนครับกล้อง Action Cam ทำมาก่อนหน้านี้นานแล้วครับ นานแล้วครับ GoPro ทำมาก่อนครับ แล้วก็ตามมาในตลาดทั้ง Insta ทั้งกระทั่ง ดี เจ ไอ ในปัจจุบันก็เป็นแบบนี้หมดแล้วครับเซนเซอร์เขาเกือบๆจะเป็นสี่เหลี่ยม เหมือนล่าสุดเนี่ยตัวเซนเซอร์ของตัว ดี เจ ไอ Osmo สามหกศูนย์ ก็เป็นเซนเซอร์สี่เหลี่ยมครับ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้ว เกือบเต็มนิ้วอ่ะเออ เขาก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมมาแล้วเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายก็มันก็คือเต็มเซนเซอร์นั่นเอง นั่นคือนั่นคือเทคโนโลยีที่มันมาแล้วในตลาดจริงๆผมผมบอกก่อนว่ามันคือเซนเซอร์ที่มันถูกตามรอยเทคโนโลยีกันมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้น iPhone วันนี้ก็แค่เอาเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้เขาไม่ได้เป็นผู้นำนะในความรู้สึกผม คนอื่นเขาใช้มาก่อน นั้นผมไม่ได้รู้สึกอะไร นะครับในการมาคราวนี้ของ iPhone ผมถึงพูดมาตั้งแต่แรกแล้วว่า iPhone ที่คุ้มค่าที่สุดคือ iPhone สิบเจ็ด ครับ ซื้อ สองร้อยห้าสิบหก กิกพอแล้ว เอาจริงๆนะผมว่านะถ้าเขาไม่กักเรื่อง ยู เอส บี ซี ที่ความเร็ว สี่ร้อยแปดสิบ เมกะบิต per sec ใน iPhone สิบเจ็ด เนี่ย ถือว่าเป็นตัวที่โคตร perfect แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีเลนส์ tele มีแค่เลนส์ wide กับ ultra wide ก็พอ เลนส์ wide ก็เอาไปทำ digital crop เข้าไป ซึ่ง Apple ก็ถนัดจางใช้คำพูดคลุมเครือ ถามว่า crop crop ยังไง crop sensor ครับ เหมือนตอนนี้ที่มีกระแสข่าวดราม่ากันใน iPhone สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max ที่บอกว่าสามารถจะถ่ายซูม optical ได้ แปด เท่า แต่ในความหมายของเขาเนี่ยคำที่เขาพูดคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นซูม optical แต่ในคำทางการค้าเขาเขียนว่าซูมคุณภาพ optical แปด เท่า ซึ่งผมพูดตั้งแต่แรกแล้วนะครับ บางคนไม่เชื่อผมจนกระทั่งวันนี้มันเกิดเป็นดราม่าในกลุ่มโซเชียลและเกิดเป็นดราม่าในกลุ่มคนซื้อไปแล้ว และคำนี้ผมบอกก่อนว่า Apple ไม่ใช่เพิ่งเริ่มใช้ เขาใช้มานานแล้ว เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ถูกสังเกตมานาน ตั้งแต่ที่เขาออก เพราะเขาใช้เป็นคำเล็กๆในคำบรรยาย แต่วันนี้เขาเอามาขึ้นเป็นคำหลัก ในหน้าเว็บ ซึ่งก็ยอมรับมันมันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่า iPhone สิบเจ็ด เนี่ย ถึงผมถึงบอกว่ามันคุ้มค่า เล่น สี่สิบแปด ล้านมาทำ digital crop สองเท่า ก็ถือว่าโอเค กับราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ได้ ซี พี ยู เอ สิบเก้า ถึงมันอาจจะไม่เท่า เอ สิบเก้า Pro แต่ราคานี้ผมว่าคุ้มมากนะ เพราะปีก่อนนะราคาเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเป็นราคาเริ่มต้นนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะ ถ้าคุณอยากได้ สองร้อยห้าสิบหก กิกคุณต้องเติมเงินอีก สี่พัน บาท ณ วันนี้ไม่ต้องเติมได้ไปเลย เออ จริง ผมผมพูดเลยว่าวันนี้ถ้าผมจะต้องเปลี่ยนเป็น iPhone ผมเลือก iPhone สิบเจ็ด คุ้มสุด ปัจจุบันผมใช้ iPhone สิบเอ็ด สิบเอ็ด ทำไมถึงใช้ก็เอาไว้ตามแมว เพราะผมมี AirTag แมวที่บ้านผมใช้ AirTag ทุกตัวนี่นอนแอ๊กแม่งอยู่นี่เห็นปะ <laughs> มาทักแล้วนะเจ้าไทเกอร์ห้อย AirTag อยู่นี่ไง เห็นปะห้อย AirTag อ่ะเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนมา นี่ลาเต้ห้อย AirTag เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมต้องมี iPhone ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันมีอะไร มันมี ยู วัน ครับ แต่ปัจจุบัน iPhone เนี่ย มันใส่ ยู ทู มาแล้ว ผมไม่แน่ใจนะว่า iPhone สิบเจ็ด ใส่ ยู ทู ไหม เพราะว่าต้องยอมรับว่าบางสเปค Apple ไม่ยอมพูดนะครับ อย่างใน iPhone สิบหก อี อ่ะ ตอนแรกผมก็รู้สึกว่า เออ น่าสนใจว่า แต่ iPhone สิบหก อี ไม่มี ยู วัน ครับ ชิป Ultra Wideband ตัดทิ้งทั้งนั้น ถือเป็น iPhone ที่ยอดขายตกต่ำเลี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะ ไอ้ iPhone สิบหก อี อ่ะ ผมว่ารอบนี้มีผู้สืบสานเจตนารมณ์แล้ว iPhone Air ครับ อย่างที่ผมบอกมันเป็นแค่แฟชั่น ไม่มีผิดไม่มีถูก ความคิดเห็นของผมมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเพื่อนอาจจะเห็นแย้งก็ได้ แต่ว่ามันคือความชอบแต่ละบุคคลที่มองไม่เหมือนกัน ความคุ้มค่าของแต่ละคนมองไม่เหมือนกัน บางคนมองความคุ้มค่าของแฟชั่น ให้ความคุ้มค่ามากกว่าในเรื่องของแฟชั่น อันนี้แล้วแต่แต่ผมมองในเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของเงินที่จ่ายกับคุณภาพของสเปคที่ได้มา ผมมองแบบนั้นมันถ้าบางคนมองว่าแฟชั่นมันสำคัญ ก็โอเค นั่นคือเหตุผลที่ทุกคนมีในความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนผมก็เคารพครับ ก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งบางเรื่องแฟชั่นมันนำหน้าในเรื่องของเขาเรียกอะไรเงินที่จ่าย มันคือหน้าตามันคือลุคมันคือการเสริมฐานะ อันนี้แล้วแต่ครับผมตอบไม่ได้จริงๆ เหมือนอย่างพวกอะไรอะกระเป๋าย่ามบาลังซิก้าอะไรนั่นน่ะที่ผมเห็นเนี่ยผมแบบฮะนี่มันกระเป๋าโบเบ้เปล่าวะแต่ราคาคือแบบโอ้โห ก็แล้วแต่ครับ ผมไม่รู้ออกเสียงถูกป่ะนะผมไม่ใช่คอแฟชั่น ผมไม่รู้จริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องยอมรับอย่างนี้ครับว่ามันแล้วแต่ดุลพินิจของเพื่อนๆแต่ละคนครับ วันนี้ผมมาวิจารณ์ให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้สำหรับการมาของ iPhone สิบเจ็ด Series คราวนี้ ก็ถือว่ายอมรับว่าไม่ค่อยมีนวัตกรรมอะไรใหม่มาเลย แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าคราวนี้ Apple เอ ไอ แทบจะเรียกว่าไม่มีการพูดถึงเลย จบชีวิตกับ Apple เอ ไอ เหมือนที่ข่าวพวก เอ ไอ ที่ Apple จะเอาไปใช้กับ Apple Car วันนี้ Apple Car Project ที่ลงทุนไปหลายพันล้านเหรียญก็ถือว่าจบสิ้นไปแล้วเหมือนกันนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ โดนค่ายจีนแซงหน้าหมดแล้ว หัวเว่ยทำรถออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสี่ยวมี่ทำรถออกมาเรียบร้อยแล้วรถไฟฟ้านะครับ หัวเว่ยนี่ทำออกมาแบตเตอรี่ solid state นะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ สามพัน กิโล <laughs> นั่นไงทรัมป์มันถึงแบนนะครับต้องยอมรับว่าจีนพัฒนาก้าวไกลมากๆนะครับแล้วก็ราคาก็สวนทางกันเนื่องจากว่าตลาดแรงงานเขาถูกกว่าประเทศอื่นเยอะมากกำลังการผลิตเขาเยอะกว่า นะครับก็วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆแสดงความคิดเห็นแบบ เรียกว่าอะไรเดียสุภาพด้วยแล้วกันนะครับผมเคารพความคิดเห็นเพื่อนๆทุกคนแสดงความคิดเห็นแบบสุภาพในเหตุผลของแต่ละคนไม่ผิดครับ แต่ถ้าคนไหนแสดงความคิดเห็นแบบไม่สุภาพผมขออนุญาตแล้วกันนะครับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะของการพูดวิจารณ์ในเรื่องของตัว iPhone สิบเจ็ด ซึ่งผมให้น้ำหนักไปทาง iPhone Air เยอะหน่อยนะครับซึ่งผมดูแล้วมันขัดตาขอมาบ่นหน่อยแล้วกันวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้วันนี้ไปละสวัสดีครับ